สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนายจ้างเคลื่อนย้ายแรงงานไทยจากพื้นที่เสี่ยงไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วขณะที่กรมการกงสุลอิสราเอลจะให้การช่วยเหลือครอบครัวคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุโจมตีทางอากาศตามกฎหมายประกันสังคมเช่นเดียวกับประชาชนชาวอิสราเอล จากกรณีโซเชียลมีเดียรณรงค์เลิกกินเลิกขายปลานกแก้วอ้างทำลายระบบนิเวศล่าสุดหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยืนยันปลานกแก้วช่วยลดสาหร่ายที่ปกคลุมปะการังต้นเหตุของการเกิดปะการังฟอกขาวส่วนขี้ปลาช่วยเพิ่มดินทรายซึ่งเป็นที่อาศัยของพืชชนิดอื่นๆชาวบ้านพบฝูงลิงกว่า 40 ตัวถูกนำมาปล่อยที่ตำบลดอนดึงอำเภอบ้านหมี่ล่าสุดเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าเป็นลิงฝูงเดียวกับที่จับจากท่ารถตู้สถานีขนส่งสระแก้วหรือไม่แต่ขอให้ชาวบ้านดูแลลิงฝูงนี้ไปก่อนเพราะยังหาที่อนุบาลลิงไม่ได้เนื่องจากสวนสัตว์ลพบุรีรับลิงได้แค่100 ตัว